สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Review นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนเก็ง airdrop นะครับของ Fuel Network นั่นเองนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับเป็นคลิปที่ 1 หรือว่า EP ที่ 1 นั่นเองนะครับ ผมได้สอนทำเบื้องต้นไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาลงรายละเอียดในส่วนของ Ecosystem นิดหน่อยนะครับว่าโปรเจกต์ที่สร้างอยู่บน Fuel Network เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตัวไหนที่สามารถเข้าไปเล่นได้บ้างนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมตั้งใจจะมาแยกคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 เพราะว่านึกว่าโปรเจกต์เนี่ยคิดว่าน่าจะมีหลายตัวอยู่แหละที่สามารถเข้าไปทำได้นะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้กดเข้าไปดูนะ แต่ว่าปรากฏว่าวันนี้นะผมลองมาไล่ดูทีละตัวเลยนะครับ ปรากฏว่าส่วนใหญ่นะครับประมาณ 90%เนี่ยเป็นตัวที่กำลังพัฒนาอยู่นะครับ ก็คือว่ายังสร้างไม่เสร็จนั่นเองนะครับ หลายๆตัวก็เป็นตัวที่มีแค่หน้าต่าง interface เท่านั้นนะครับ ยังไม่สามารถเข้าไปใช้งานอะไรต่างๆกับเขาได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะมีแค่ 2 ตัวที่สามารถเข้าไปทำได้จริงๆนะ ก็จะมี Thunder NFT นะครับ แล้วก็ Fuel Art นั่นเอง ก็จะมีแค่ 2 ตัวนี้นะที่สามารถเข้าไปทำได้นะครับ จริงๆก็มีอีก 3-4 ตัวแหละ แต่ว่าเราทำไปหมดแล้ว อย่างเช่นFuel Wallet นะครับSway Swap Sway Lend พวกนี้เราทำไปหมดแล้วในคลิปที่ 1 ฉะนั้นในคลิปนี้ก็จะมีแค่ 2 ตัวนี้ที่สามารถทำได้เท่านั้นนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยอีกประมาณ 29 โปรเจกต์เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงของการพัฒนาอยู่นั่นเองนะครับ มีแค่หน้าต่าง interface ประมาณนี้ให้เราเข้าไปดู แต่ว่ายังเข้าไป interact กับเขาไม่ได้นะครับ อันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ คลิปนี้จะมีแค่ 2 ตัวเนาะที่สามารถเข้าไปทำได้นะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไรครับ กดเข้ามาเนาะ Thunder แล้วก็ Fuel Art นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะครับบอกนิดนึงว่าตัวของ Fuel Project เนี่ยเขามีกิลเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถกดเข้ามาจอยกิลกันได้นะครับ ก็เราต้องมาทำการ verify member ด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เงื่อนไขจะมี 3 ตัวนะครับ ที่ 1 ก็คือต้อง hold Ethereum นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย 0.001 Ether นะครับ แล้วก็อันที่ 2 ก็จะเป็น complete a CAPTCHA นะครับ แล้วก็อันนี้ have a Discord account older than นะครับ 6 เดือนก็คือว่าตัวของ Discord account ของเราเนี่ยนะครับ ต้องมีอายุมากกว่า 6 เดือนขึ้นไป ถึงจะจอยกิลตัวนี้ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครครบเงื่อนไขตัวนี้นะครับ ก็สามารถจอยได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ครบ หรือว่าบางคนเนี่ยเพิ่งมาลุย airdrop ถามว่าเป็นอะไรไหมนะครับ ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีผลอะไรขนาดนั้นนะครับ ผมคิดว่าส่วนที่สำคัญจริงๆ ก็จะเป็นในเรื่องของการ interact กับโปรเจกต์ต่างๆนะครับใน network ของเขานะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เงื่อนไขผ่านนะครับ ก็กดที่ connect wallet ครับ แล้วก็อันนี้เนี่ยเราจะต้อง connect กับ MetaMask เนาะ กดที่ตัวนี้ แล้วก็ verify account ครับ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครเงื่อนไขผ่านนะครับ มันจะเป็นจุดสีเขียวๆ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ สีเขียวๆอย่างนี้นะครับ ก็คือผ่านเรียบร้อยหมดแล้ว จากนั้นเนี่ยมันจะมีปุ่มสีเขียวให้เรากดนะครับ เพื่อ verify นะครับ ก็กดเข้าไปได้เลย จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ากดแล้วก็ผ่านนะครับ มันจะขึ้นว่า you have access ตัวนี้ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็มาบอกข่าวเฉยว่า Fuel เขามีกิลแล้วนะครับ มาจอยด้วย แล้วก็คลิปนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เราจะมาทำตัวนี้นะครับ ในส่วนของFuel Art นะครับ แล้วก็ Thunder NFT Marketplace นะครับ มาที่อันที่ 1 ก่อนเลยแล้วกันนะครับ Fuel Art NFT นะครับ กดเข้ามานะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มากดที่ Launchpad ตัวนี้ อย่าลืมมา connect wallet ก่อนนะครับ แล้วก็กดที่ go to launchpad โอเค แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับ อันนี้เขาจะมี NFT นะครับ ให้เรามินด้วยเนาะแล้วก็กดที่มินได้เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 0.1 Ethereum นะครับ ก็เป็น Ethereum version testnet นะครับ โอเค แล้วก็กดที่ approve ครับ ตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะได้อยู่หรือเปล่าเนาะ เพราะว่าเพิ่งมาเห็นว่าตอนนี้นะครับ เหมือนกับว่าเขามิ้นครบแล้ว100ตัวนะครับ เนี่ย total minted เนี่ยนะครับ100ตัวนะ ก็คือ เหมือนจะมี limited หรือเปล่านะครับ ลองกดมีอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้กดแล้วไม่ขึ้นอะไรนะครับ approve โอเค อันนี้ก็ไม่ขึ้นอะไรเหมือนกันนะครับ ลองมาดูที่โปรไฟล์เราดู มาเช็คดูว่ามีอะไรขึ้นมาหรือเปล่า มา NFT ไม่มีนะครับ ไม่มี แสดงว่าไอตัว Launchpad เนี่ยไม่สามารถ mint NFT ได้แล้ว นะครับ มีไม่ได้แล้วก็คือว่าเต็มแล้วนะครับ100/100เนาะ ไม่เป็นไรนะครับ เรามา create item ตัวนี้ดีกว่านะครับ ก็จะเป็นการสร้าง art ของเราเองนะครับ ที่เราสามารถอัปโหลดรูปอะไรก็ได้นะครับ ลงในแพลตฟอร์มเขานะครับ หลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมเราต้องทำตรงนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆที่เราทำเนี่ยไม่ต้องการอะไรนะครับ คือเราต้องการให้หลังบ้านของโปรเจกต์ของเขาเนี่ยมี transaction ของเรานะครับว่าเราเนี่ยมีการมีส่วนร่วมนะครับ มีส่วนร่วมในโปรเจกต์คุณนะอะไรประมาณนี้นะครับ คือสามารถ มาทำอะไรต่างๆ ในกิจกรรมที่เขามีได้นะครับ หรือว่ามีอะไรให้เล่นเนี่ยก็ลองเล่นไปนะครับ เพราะว่าหลังบ้านจะได้มี transaction ของเราขึ้นด้วย ฉะนั้นเนี่ยเวลาการแบ่งหรือว่ากระจาย airdrop นะครับ เราก็มีโอกาสที่รับ airdrop เพิ่มขึ้นจากการที่เรามีส่วนร่วมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็อัปโหลดไฟล์ครับ แล้วก็อันนี้ผมจะลองเลือกรูปนี้แล้วกัน ไม่เอาดีกว่า รูปนี้ โอเค แล้วก็ title ตัวนี้นะครับ พิมพ์ชื่อไป แล้วก็ description ผมพิมพ์แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ create ตัวนี้นะครับ All the NFT already minted โอเคนะครับ ก็น่าจะ create ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับว่าคือทุกๆอย่างเนี่ยมันเต็มหมดแล้วเนาะ หรือว่าทุกๆอย่างเนี่ยมันมีจำกัดนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็ ไม่สามารถ create ได้ นะครับ ก็คือ NFT เนี่ยมันถูกมิ้นได้หมดแล้ว นะครับ อันนี้ก็ไม่สามารถสร้างได้ แล้วก็ Launchpad ก็ไม่สามารถ mint NFT ได้นะครับ ปรากฏว่าตัวนี้นะครับ Fuel Art ตอนนี้นะครับ ก็คือว่าไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะว่าเหมือนกับว่า มีคนทำไปหมดแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตอะไรก็ค่อยมาทำแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ปิดไปก่อนแล้วกันนะครับ สรุปตอนนี้ก็เหลือแค่ Thunder NFT ที่สามารถเข้ามาจอยได้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจอยได้หรือเปล่านะครับ ก็ให้เรามากดที่ Join Community ก่อนนะครับ จอยตัวของ Discord ก่อน จากนั้นนะครับ เมื่อจอยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็กลับมาที่เดิมนะครับ แล้วก็กดที่ go to marketplace แล้วก็อันนี้เนี่ยนะครับเราก็มาทำการ connect wallet ก่อนครับ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้เนาะให้เรามา connect ก่อนนะครับ ก็กดที่ Fuel Wallet นะครับ แล้วกดที่ next แล้วก็กดที่ connect นะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครทำตามผมในคลิปที่แล้วนะครับ เพื่อนๆเนี่ยจะมีตัวของ Ethereum ไม่ได้เยอะนะครับ ก็คือ Ethereum เนี่ยนะครับ เราจะไม่พอในการซื้อ NFT ใน Thunder NFT นะครับ เพราะว่า Thunder NFT เนี่ยขั้นต่ำนะครับราคาของ NFT เขานะครับอยู่ที่ 0.75 นะครับ 0.75 เนาะ อันนี้ก็ต้องไป mint Ethereum เพิ่มนะครับ Ethereum ในเวอร์ชัน testnet นะครับ ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้มาครับที่ผมแปะไว้ให้เนาะ แล้วก็จะเจอกับหน้านี้ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ มาที่ Fuel Wallet นะครับ แล้วก็ copy address เรามา แล้วก็วาง แล้วก็กดที่ I'm not robot แล้วก็กดที่ give me ether ตัวนี้ เมื่อกี้ผมมี 1.2 ใช่ไหมครับ โอเค ปิดได้ แล้วก็ลอง refresh หน้านี้ดู อ่ะ มี 1.749 แล้วนะครับ ฉะนั้นจากนั้นเนี่ยเราก็มาที่หน้าแรกเลยครับ แล้วก็มาเลือกก่อนอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี Ethereum ไม่เยอะนะ เรามาเลือกที่ floor ตัวนี้ แล้วก็มันจะเรียงลำดับจากราคาต่ำไปหาสูงนะครับ อันนี้ก็เลือกได้เลยว่าเราจะซื้อ collection ไหนนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 1.7 นะครับ ผมซื้อตัวนี้แล้วกันเนาะ นี่ โอเคนะครับ อันนี้เพื่อนๆก็เลือก collection ของเพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะซื้อตัวไหนชอบตัวไหนนะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมซื้อตัวนี้แล้วกัน ผมกดที่ buy now ตัวนี้ โอเค แล้วก็ approve ตัวนี้นะครับ ถ้าขึ้นเขียนว่าแบบนี้นะครับ เช็คถูก 2 ตัวนะ ก็คือว่าตอนนี้เราจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กดที่ done ได้เลย แล้วก็มาที่ wallet ของเราครับ แล้วก็มากดที่ my profile จากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้น NFT ของเราที่เรามีนะครับ ผมว่าตอนนี้เรามีกี่ตัวนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมมี 3 ตัวเนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนที่เพิ่งซื้อไปตัวแรกก็จะมีแค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมซื้อตัวนี้มานะครับ ซึ่งอันนี้เราซื้อมาแล้วนะครับ เราก็จะเอามา list ขายต่อนั่นเองนะครับ ก็กดที่ตัวที่เราซื้อมานะครับ กดไป1ที่ จากนั้นเนี่ยก็กดที่ list your NFT นะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็เลือกช่วงเวลาที่เราจะ list เข้าไปนะครับ อันนี้จะขายกี่วัน เช่นผมขายสัก 3 วันพอละแล้วก็ enterprise นะครับ ให้เราเลือกราคานะครับ เมื่อกี้ผมซื้อมา 1 ใช่ไหมครับ อันนี้ผมจะซื้อ 1.5 ได้ไหมเนี่ย 1 พอละอ่ะ ซื้อมา 1 ขาย 1 โอเค กดที่ confirm listing ตัวนี้ แล้วก็ approve ตัวนี้ครับ เหมือนเดิมก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยนะครับเรา list NFT เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดที่ done ได้นะครับ โอเค แล้วก็ลองกลับมาที่ wallet ของเราเนาะ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ ผมตั้งขายทั้ง 3 ตัวเลยนะ ทั้งตัวของ มีบิตตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็ Ninja แล้วก็ Devious People ตัวนี้ผมก็ตั้งเหมือนกันนะครับ ก็แค่นี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งขายเสร็จปุ๊บก็พอแล้วนะครับ ก็สรุปคลิปนี้ก็มีเท่านี้จริงๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Fuel Art นะครับ แล้วก็ Thunder นะครับFuel Art เนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเหมือนกับว่ามันมินไม่ได้แล้วก็ create collection ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องปิดไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีอัปเดตยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตแล้วกันเนาะว่าเขามีอัปเดตอะไรยังไงบ้างนะครับ จะได้เข้ามา interact กับโปรเจกต์เขานะครับ แล้วก็ Thunder ก็ทำเมื่อกี้แล้วก็คือซื้อ NFT นะครับ แล้วก็ list ขายบนแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผมบอกไปในตัวกิลแล้วเนาะนะครับ อย่าลืมไปจอยด้วยนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ เป็นตัวของแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ Zealy นะครับ นี้นะครับแพลตฟอร์ม Zealy นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้สมัครหรือว่ายังไม่ได้มี Account นะครับ ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็สมัครให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยในส่วนของโปรเจกต์ Fuel Art นะครับเขาก็มี quest ให้เราทำตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาทำเนี่ย ถ้ามีเวลานะครับ เราเข้ามาทำดูก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้รับ airdrop เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ภารกิจก็ง่ายๆครับ ก็คือ tweet about the project นะครับ reply retweet อะไรเงี้ยนะครับ ก็สะสม XP ไปนะครับ อันนี้ event สัปดาห์นี้นะครับ Discord Guru นะครับ แล้วก็ Project Assistant นะครับ ก็ลองเข้ามาใช้งานแล้วก็ลองมาทำ quest กันดู ก็เท่าที่ผมดูตอนนี้นะในส่วนของ Fuel Project ก็จะมีแค่ 2 ตัวนี้นะครับ Fuelet Wallet นะครับ แล้วก็ Fuel Art นะครับ อันนี้ก็เป็น Wallet เหมือนกัน ก็สามารถลองเข้ามาทำภารกิจใน Zealy ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะ ก็สามารถเข้ามาทำกันดูนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครทำแล้วก็มีปัญหาติดขัดตรงไหนแล้วสามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก็ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และรายการนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ